สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่านดูดีเลยทีเดียวนะคะ กับรถกระบะ Ford Ranger ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ สียังดูดีนะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่านพร้อมขับพร้อมใช้กันได้เลยนะคะ ปีไม่ลึกด้วยค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง XLT Hi Rider Open Cab สีเทาดำนะคะ ปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงค่ะ รถสวยมากๆค่ะทุกท่านเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มีแอร์แบ็กค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทำใหม่ เก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ รถตอนนี้คือสภาพแบบสมบูรณ์พร้อมขับได้เลยค่ะทุกท่าน ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ ท่านใดถูกใจรถกระบะคันนี้นะคะ ท่านสามารถนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายโดยตรง ติดต่อนัดหมายและไปดูรถด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับพร้อมตรวจสอบเอกสารและสภาพรถให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ